กราบสวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดรายงานตัวครับวันนี้ครับมาพบกันในศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ครับณเวทีมวยช่อง7สีวิกหมอชิด แต่ในสนามครับต้องแต่งกายสุภาพชุดขาวดำและก็วางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะด้วยครับเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่าย 2:30 เช่นเคยครับชมสดผ่านช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ครับคู่มวย7สีอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับเปิดหัวคู่แรกเป็นสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยปะทะกับยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยในน้ำหนักพิกัด 101 ปอนด์คู่ที่2ครับเป็นไทยสจเปียกอุทัยปะทะแสงเทียนเอกเมืองนนท์พิกัด 136 ปอนด์คู่รองครับเป๊กกระเป๋าลิงกี้ปะทะเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยยิมพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ครับและคู่เอกนำรายการน้องบิวจิตเมืองนนท์ปะทะกับสมิงเดชบังมัดคลองตันพิกัดน้ำหนัก 137 ปอนด์นะครับมวยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ประกบให้เก๋าวัดกับสดทุกคู่เลยครับเลทนี่เปิดไล่เบียดสูสีกันเกือบทุกคู่เลยนะก่อนที่จะไปวิจารณ์กันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับและสำหรับแฟนมวยคอมวยไทยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่ม VIP ของเราครับมีภาคราคาภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่เสียงคมชัดราคาไวราคาจริงข้อมูลสืบลึกสืบตรงรู้ระบบหายใจนักมวยรู้บรรยากาศรู้ขาใหญ่แถมยังมีลายราคาพิมพ์สดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับพร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนักข้อมูลประวัตินักมวยฟอร์มการชกเลทล่วงหน้าเลทก่อนชกพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยเด็ดติดดาวให้ทุกศึกทุกสายอีกครับที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับและมีที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดียวมวยชุดราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศกันตลอดด้วยครับมันคงปลอดภัยแน่นอนครับครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการกันเลยครับคู่แรกเป็นสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยปะทะยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์มุมแดงครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยหรือกระเป๋าลิงกี้หรือออุดอุดรเป็นคนเดียวกันทั้งหมดครับในวัย 19 ปีมีส่วนสูง 162 เซนน้ำหนักปล่อย 49 กิโลชกมวยมาประมาณ 5-60 ครั้งครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายเกียรติเพชรครับซ้อมมวยคนจัดครับแล้วก็มีเสียออุดอุดรผู้ช่วยคนจัดสอนอยู่ที่มุมครับค้ำหน้าเสือให้ครับดันตัวเงินสู้ให้ครับถือว่าสไนเปอร์นี่เป็นมวยคนจัดนะสไนเปอร์เป็นมวยขวาครับประเภทฝีมือเตะตั้งพับขวางคาเข่าในป้ายหน้าเสียบดีมีศอกสวนดีครับหลักเหลี่ยมดีด้วยอาวุธนี่คมเลยแต่ข้อเสียของสไนเปอร์คือนานๆเนี่ยเขาจะมาชกกลางวันสักทีส่วนมากนี่ชกแต่กลางคืนครับแรงปลายไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่ด้วยนะมาดูผลงาน3ครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้ครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรราชดำเนินทั้งหมดเลยครับ3ครั้งหลังมีชนะคะแนนเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองชก100 ปอนด์จากนั้นชนะคะแนนทานศิราเพชรภูผาพิกัด100 ปอนด์ล่าสุดก็พลิกแพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดอัจฉริยะท็อปเฟรี่ยิมชก101 ปอนด์มานะ3ครั้งหลังถือว่าดูดีเลยครับชนะ2ครั้งติดเพิ่งมาสะดุดแพ้แค่ไฟเดียวครับฟอร์มใช้ได้ครับสไนเปอร์ส่วนทางด้านของยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยหรือชื่อเก่าชื่อเจ้ารถดีรถสวยจากเจสายผิวยังเด็กอยู่เลยครับอายุ15 ปีมีส่วนสูง161 เซนน้ำหนักปล่อยๆ47 กิโลชกมวยมาหลักประมาณ60 ครั้งได้เป็นนักชกจากโคราชครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่า FA กรุ๊ปอยู่กับเสียเหลี่ยมยอดคลาสสิกนี่เป็นมวยฝีมือผสมเข่าครับบู๊เลยนะ2แข้ง2กาดครับเตะนำปั้มตีครับอาวุธนี่หลากหลายหลักเหลี่ยมดีและก็ใจสู้ครับมีฮึดไปปลายแต่ข้อเสียคือหลังๆมาในยอดคลาสสิกร่างกายเด็กไม่ดีครับไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ครับวัดจาก3ไฟท์ที่ผ่านมาครับอ่ะวันนี้ก็เลยลองปล่อยเวทขึ้นมาชกดูนะแต่ว่าจะเสียเปรียบแรงปะทะพี่เขาด้วยมวยคู่นี้จัดให้สดวัดกับเก๋าครับเมื่อเปรียบเห็นกันชัดๆมากขึ้นนะครับสไนเปอร์เป็นรุ่นพี่4 ปีจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกการผ่านมวยที่ดีกว่าครับหัวใจพี่ต้องดีกว่าด้วยได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยๆได้น้ำหนักเต็มเวทกว่าครับน้ำหนักปล่อยน้ำหนักตัวในหนักกว่าอยู่ 1-2 กิโลเลยครับความน่าเชื่อถือนี่ดีกว่าครับส่วนทางด้านของยอดคลาสสิกครับเป็นรุ่นน้องจะได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นชินกับการชกกลางวันเนี่ยจะดีกว่าครับเพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ชกกลางวันบ่อยแรงปลายจะดีกว่าได้ลูกขยันเดินเปิดเกมครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกตั้งสไนเปอร์ต่อ 2-1 เลยครับแต่ถ้ามองตามข้อมูลไปแล้วนะโจ๊กก็ยังชอบไปที่มุมแดงครับเจ้าสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับยังชอบมวยคนจัดชอบเจ้าบ้านครับผมดูว่าสไนเปอร์ได้เปรียบยอดคลาสสิกแทบทุกทางเลยครับทั้งได้สูงได้ลอยได้เวทปะทะได้กระดูกมวยได้ใจมวยฟอร์มการชกก็ดูดีกว่าน่าเสือความน่าเชื่อถือมวยคนจัดก็ได้เปรียบอีกครับมันอยู่ที่ว่าสไนเปอร์เนี่ยจะยุบจะช็อตไปปลายไหมแค่นั้นเลยครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ชกกลางวันเท่าไหร่ครับแล้วก็ระวังอีกแผลหนึ่งครับสไนเปอร์เป็นแผลที่เด็ดทั้งประเทศไทยครับคนจ้องจะเล่นแต่สไนเปอร์ครับแผลนี้อันตรายมากเขาจ้องจะทำให้พลิกกันจนได้ครับระวังระวังข้อนี้นะแต่ยังชอบสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับมองว่าได้เปรียบหลายอย่างหลายทางจริงๆมาต่อคู่ที่2ของรายการครับไทยสจเป็กอุทัยปะทะแสงเทียนเอกเมืองนนท์พิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์มุมแดงครับไทยสจเป็กอุทัยครับเป็นน้องชายของกุหลาบดำซ้ายอุกาบาตนั่นเองนะครับอายุ 24 ปีมีส่วนสูง 168 เซนน้ำหนักปล่อย 64 กิโลชกมวยเป็น100 ครั้งแล้วครับเป็นนักชกจากสุรินทร์ปัจจุบันในมาเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายพีเคสัญชัยมวยไทยยิมเป็นที่เรียบร้อยครับก็เสียแขกส่งเข้าประกวดครับวันชกเนี่ยจะมีทีมงานของสจเป็กอุทัยคำหน้าเสือให้และก็มีวันฉลองยอดมวยพาทีมงาน PK นี่ขนกองเชียร์มาเชียร์กันสร้างบรรยากาศกันอย่างดีเลยครับไทยเป็นมวยซ้ายเป็นมวยหมัดหนักครับประเภทเดินชนเตะขาเจาะยางแรงครับหมัดซ้ายต่อยหน้าต่อยท้องเข้าไปนี่ได้ลุ้นเลยครับแล้วฟันศอกได้แรงด้วยเป็นมวยที่มีนาทีทองดีครับลุ้นปิดจ็อบลุ้นนับน็อกเกมต้นได้เลยแต่ข้อเสียของไทยคือไม่สู้เข่าในไม่ชอบเข่าใน และก็แรงปลายไม่ค่อยจะดีครับถ้าต่อยคู่ชกไม่หล่นไม่ร่วงตั้งแต่ต้นๆครับไปปลายนี่ลำบากเลยนะผลงานที่เขาชกไว้3ครั้งหลังสุดถือว่าฟอร์มสดมากครับมีไปต่อยหมัดชนะน็อกยก3เพชรศักดาบวนสุรินทร์ที่ภูทรจากนั้นก็ไปพลาดโดนนับก่อนนะครับแต่ว่ากลับมาเอาชนะน็อกยก1เพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองที่ภูทรล่าสุดกลับมาชกเมืองกรุงครับสรุปว่าแจ้งเกิดได้สำเร็จครับได้นับค้ำ2นับภายในยก4ยกเดียวครับชนะคะแนนเพชรอุบลสอเทียนชัยที่ช่อง7สีไว้ได้สำเร็จครับรวมทั้งภูทรรวมทั้งเมืองกรุงครับ5ครั้งรวมกันเนี่ยชนะรวดทั้ง5ครั้งเลยครับไทยครับฟอร์มดีมากครับอยากทำฟอร์มสวยๆเพื่อไปชกมวย ONE ลุมพินีนะไทยและทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นแสงเทียนเอกเมืองนนท์หรือเจ้าเทียนชัยสิทธิ์หนุ่มน้อยครับเป็นคนเดียวกันนะในวัย 21 ปีครับส่วนสูง 173 เซนน้ำหนักปล่อย 63 กิโลชกมวยเป็นหลักร้อยไฟเหมือนกันนะครับเป็นลูกหลานจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสิทธิ์หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตแสงเทียนนี่เป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยฝีมือผสมเข่าประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเตะก้านคออันตรายมากเลยนะมาศอกสวนคมครับเข่าในนี่ขวางตีได้แข็งแรงอาวุธนี่หลากหลายเชิงชกฉลาดเลยครับแต่ข้อเสียของแสงเทียนคือเขาหายไปนานครับชกชกหยุดหยุดล่าสุดนี่หยุดไปถึง 6-7 เดือนได้เลยนะไม่รู้ว่าสภาพนี่มาเป็นยังไงนะครับผลงาน3ครั้งหลังสุดที่แสงเทียนชกไว้ครับมีแพ้คะแนนดาวจิตเมืองนนท์ที่มวยดีวิถีไทย128ปอนด์แต่ว่าไฟต์นั้นเนี่ยโดนชูสวนราคาให้แพ้ถึง 11 เลยครับและเขาก็หายไปเลยครับปีกว่าจากนั้นครับกลับมาชกใหม่นะครับก็ไปต่อให้เขา2ปอนด์นะครับไม่มีปัญหานะชนะน็อกยก1โอมาดไลออนนักชกฝรั่งที่ภาคใต้ครับที่ศึกป่าตองอ่ะนะครับชก136ปอนด์ล่าสุดเขาก็ยังชกอยู่ที่ภาคใต้ครั้งหนึ่งครับเป็นศึกสัญจรมวยดีวิถีไทยและก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับชก132ปอนด์นะแล้วก็หายไปเลยครับ 6-7 เดือนนะครับ3ฟอร์มหลังชนะ1แพ้2ครับรวมๆแล้วหายไปจากเมืองกรุงเนี่ย2ปีเลยครับอ่ะรอบนี้ได้กลับบ้านเก่าครับได้มาชกช่อง7อีกครั้งหนึ่งครับแสงเทียนครับหวังแจ้งเกิดเป็นอย่างมากมวยคู่นี้ครับถือว่าประกบให้มวยบู๊มวยหมัดหนักเนี่ยปะทะกับมวยฝีมือครบเครื่องมวยซ้ายชนกับมวยซ้ายเลยครับคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสไม่ครบ5ยกสูงเลยครับเมื่อเปรียบให้เห็นเขาได้เปรียบเสียเปรียบกันจะชัดมากขึ้นนะครับไทยนี่เป็นรุ่นพี่3ปีจะได้เปรียบในเรื่องของมีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอกว่าครับและก็มาชกช่อง7ไว้แล้วครั้งหนึ่งด้วยสภาพร่างกายของไทยดีกว่าแน่นอนครับซ้อมค่ายใหญ่และน้ำหนัก136ปอนด์เนี่ยเป็นน้ำหนักเต็มเวทของไทยด้วยครับได้กระดูกมวยได้หัวใจมวยได้ลูกหนักแรงมีลูกเตะขาเจาะยางกับลูกต่อยหมัดเนี่ยลุ้นปิดจ็อบได้ตลอดเวลาครับทั้งเกมต้นและเกมปลายครับไทยส่วนทางด้านของแสงเทียนเป็นรุ่นน้องครับจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าราวๆ 5-6 เซนนะครับจังหวะฝีมือเนี่ยดีกว่าแน่ครับอาวุธหลากหลายเชิงชกฉลาดกว่าครับยิ่งเข่าในเนี่ยยิ่งได้เปรียบเลยครับแสงเทียนถ้าต้นๆแสงเทียนไม่หล่นก่อนครับถ้ายืนครบ5ยกได้ไม่ถูกนับถูกน็อกไปปลายแสงเทียนก็มีลุ้นเหมือนกันครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกตั้งแดงไทยต่อ 5-4 ถือว่าเบียดมากครับสำหรับคู่นี้ครับโจ๊กยังชอบไปที่มุมแดงครับเจ้าไทยสจเปียกอุทัยครับมีรายการชกต่อเนื่องขวาเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอซ้อมที่กรุงเทพไม่ต้องเดินทางไกลการเตรียมตัวเนี่ยได้เปรียบแน่นอนครับถึงไทยตัวเล็กสั้นกว่าครับแต่น้ำหนักตัวนี่หนักกว่าครับได้เปรียบแรงปะทะครับลุ้นได้ทั้งเกมต้นและเกมปลายครับแล้วเขาเป็นมวยที่มีวินาทีทองดีอยู่แล้วครับลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกเมื่อจริงๆอ่ะเข้าใจอยู่ครับว่าแสงเทียนนี่ฝีมือดีชกฉลาดแต่ว่าเขาหยุดไปนานมามาหายหายแถมซ้อมที่ใต้ยังไงสภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองไทยเยอะครับชอบไทยสจเป๊กอุทัยครับลุ้นถึงกดนับทุบนับทุบน็อกเลยแต่ถ้าไทยเอาเขาไม่นับไม่น็อกครับก็ยังดูว่าออกตัวแต่งตัวบางทุนได้ครับไปตอนคู่รองน้องคู่เอกครับคู่นี้เป็นเป๊กกระเป๋าลิงกี้ปะทะกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยในน้ำหนักพิกัด113 ปอนด์มุมแดงครับเป๊กกระเป๋าลิงกี้หรือปตททองทวีหรือเพชรสมนึกครับอายุ 21 ปีมีส่วนสูง 165 เซนน้ำหนักปล่อย 56 กิโลชกมวยเป็นร้อยไฟครับเป็นลูกหลานจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะปั้มซ้อมอยู่กับชุดไอ้เจ้ายอดอีทีเกาะเต่าลูกช้างมวยค่ายนี้นี่แข็งแกร่งแข็งแรงทุกคนเป๊กมีดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือเป็นขวัญใจมหาชนครับ FC หรือแฟนคลับตามเชียร์กันเยอะมากครับเป็นมวยทางซ้ายครับเป็นมวยเข่าที่ต่อยหมัดฟันศอกได้แรงมากทรงบูครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องชิงฟันศอกได้คมปั้มตีเข่านี่ล็อกคอเหนียวหนึบไล่แขนแข็งแรงครับกล้าแลกกล้าชนหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยครับแต่ข้อเสียคือเป๊กมีปัญหาที่ขาครับจะแพ้ลูกเจาะยางแล้วหลังๆมานี่เป๊กฟอร์มไม่ดีครับและรอบนี้เป๊กตัวเล็กสั้นกว่าคู่ชกเยอะมากครับเจองานหินเลยนะมาดูผลงาน3ฟอร์มหลังสุดของเป๊กครับมีไปฟันศอกครับชนะนอกยก4ราชันสอสมนึกที่สัญจรบุรีรัมย์ครับชก113 ปอนด์จากนั้นครับไปท้าชิงแชมป์7สีครับแพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง112 ปอนด์ครับแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยขาดลอยเลยนะล่าสุดพลาดโดนเตะเจาะยางครับแพ้นอกยก3ดาวินชีลักกี้บันเทิงมาที่ช่อง7สีชก114 ปอนด์ครับ3ครั้งหลังเป๊กชนะได้1ครับแพ้2ครั้งติดครับรอบนี้เป๊กอยากแจ้งเกิดเรียกความศรัทธาจากแฟนมวยกลับคืนมาเป็นอย่างมากครับและมุมน้ำเงินครับเป็นเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยยิมครับหรือทวีศักดิ์เล็กสีพลังเดิมอายุ17ปีมีส่วนสูง175เซนเลยครับน้ำหนักปล่อยๆ55กิโลชกมวยมาหลักประมาณ 5-60 ครั้งเป็นลูกหลานจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับซ้อมบริค่ายนพเดชมวยไทยยิมที่จังหวัดบุรีรัมย์มีลุงของเขาคือไอ้ขาด่างนพเดชเซ็งซิมอิ้วยิมครับเทนซ้อมให้เป็นอย่างดีเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็กเลยครับเพชรนพเดชเป็นมวยขวาครับเป็นมวยเข่าผสมฝีมือ ประเภทสูงยาวใหญ่ครับดูอ่อนนอกนะแต่แข็งในครับจังหวะฝีมือดีครับสาดแข้งหน้าได้ไวครับจับในนี่ล็อกคอขวางหน้าแทงเข่าแหลมแทงเจ็บและมีหมัดมีศอกสวนคมครับเหลี่ยมตัวนี่ถือว่าจัดจ้านด้วยครับแต่ข้อเสียของเพชรนพเดชคือเด็กกำลังโตครับกำลังปล่อยน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะปล่อยไฟละปอนด์2ปอนด์ครับวันนี้จะเป็นรองเรื่องเวทชกเป็นรองเรื่องเวทปะทะเขานะผลงาน3ครั้งหลังสุดที่เพชรนพเดชชกไว้ครับฟอร์มสดมากๆเลยมีชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีชก108ปอนด์ที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรวันเสาร์จากนั้นไปพลิกเอาชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่เวทีมวยราชดำเนินชกท่อน้ำไทยครับชก111ปอนด์ล่าสุดโชว์ไว้สวยต่อเนื่องครับฟันศอกแทงเข่าครับชนะน็อกยก4เดชพานุสอพงษ์อมรที่ช่อง7สีเวท112ปอนด์ครับเขาตีรุ่นพี่น็อกเลยนะถ้ารวมผลงาน4ครั้งหลังสุดครับเพชรนพเดชชนะรวดทั้ง4ครั้งเลยครับกำลังสดกำลังห้าวกำลังฮอตเลยครับเพชรนพเดชตัวสูงยาวใหญ่มากมวยคู่นี้ประกบให้เก๋าวัดกับสดเก่งเล็กปะทะกับเก่งใหญ่เป็กลดชั้นลงมาครับส่วนเพชรนพเดชขึ้นมาเทียบชั้นเมื่อเปรียบให้เห็นเขาได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดๆมากขึ้นเป็กเป็นรุ่นพี่4ปีจะได้เปรียบในเรื่องของหัวใจมวยครับกระดูกมวยดีกว่าปี๊บหนึ่งเลยนะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักมวยเต็มเวทกว่าได้อาวุธแรงปะทะหนักกว่าไม่ลูกเตะขากับต่อยหมัดฟันศอกได้ลุ้นนับน็อกครับถ้าต้นๆเอาไม่ได้นับไม่ได้น็อกปลายๆก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับเพราะว่าเป็กนี่เป็นมวยเข่าแข็งแรงและหัวใจเขาดีได้กระดูกได้รุ่นพี่ครับส่วนเพชรนพเดชเขาเป็นรุ่นน้องจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีกว่าแน่ครับฟอร์มการชกของเพชรนพเดชสดกว่ามากชนะมา4ไฟต์รวดสูงยาวใหญ่กว่าเป็กนี่เป็น10 10 เซนเลยครับอาวุธนี่หลากหลายกว่าครบเครื่องกว่ามีทั้งนอกมีทั้งในว่องไวฉลาดกว่าด้วยครับอยู่ที่ใจอย่างเดียวแล้วครับเพชรนพเดชครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกเปิดเสมอเป็กหรือเป็กต่อ19ราคานี่สูสีออกเบียดกันอีกแล้วแต่ถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วครับคู่นี้โจ๊กยังชอบไปที่มวยรองครับมุมน้ำเงินครับเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับสูงยาวใหญ่กว่า9ถึง10 เซนเลยครับผมมองว่ามีผลมากสำหรับไฟนี้เด็กมันกำลังสดมันกำลังห้าวกำลังมั่นอกมั่นใจอ่ะฝีมืออาวุธมวยนี่เพชรนพเดชได้เปรียบแน่นอนครับมันอยู่ที่ใจของเพชรนพเดชอย่างเดียวเลยครับว่าจะกลัวใจพี่หรือเปล่าถ้าเพชรนพเดชกลัวเนี่ยอาจโดนเป๊กกดถึงน็อกเลยครับแต่ถ้าเพชรนพเดชไม่กลัวเนี่ยเพชรนพเดชดีกว่าแน่นอนครับไฟนี้เป๊กเจองานหินเข้าซันแล้วครับชอบเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับวัดที่สภาพร่างกายวัดที่ความใหญ่และก็วัดที่หัวใจของเด็กมันครับเชื่อว่าเด็กไม่กลัวรุ่นพี่นะครับเพชรนพเดชนะครับเข้าไปก่อนก็ได้มีราคาให้ออกตัวอย่างแน่นอนเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับน้องบิวจิตรเมืองนนท์ปะทะสมิงเดชบังมัดคลองตันพิกัดน้ำหนัก137 ปอนด์มาดูมุมแดงครับน้องบิวจิตรเมืองนนท์หรือสิทธิ์ป๋าโอเดิมครับอายุเพียง 20 ปีมีส่วนสูงถึง 177 เซนน้ำหนักปล่อยๆ 67 กิโลชกมวยเป็นหลักร้อยไฟแล้วครับชกมาเยอะชกมาตั้งแต่ยังเล็กยังเด็กเลยครับเป็นลูกหลานจากอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตรเมืองนนท์ครับซ้อเอ ส่งเข้าประกวดครับหน้าเสือแข็งราคาดีตัวในสู้ทุกคนครับและส่วนมากถ้าชกนอกบ้านนี่ทีมงานจิตเมืองนนท์จะเป็นฝ่ายเอาชนะซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับน้องบิวเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านประเภทสูงยาวใหญ่วางแข้งขวาหนักเน้นเนียนตาเตะตั้งพับขวางคาวงในไล่แขนล็อกคอดีเสียบเข่าเจ็บฟันศอกคมเก็บกันบางโต้รัดกุมเป็นมวยที่เชิงชกฉลาดและมีอาวุธจุกจิกหลากหลายด้วยนะแต่ข้อเสียของน้องบิวคือเบอร์มวยเนี่ยเป็นรองคู่ชกเยอะเลยครับชื่อมวยเบอร์มวยเป็นรองเขาเยอะเวทปะทะเป็นรองรุ่นพี่อยู่ประมาณ 2-3 ปอนด์ด้วยมาดู3ฟอร์มหลังสุดของน้องบิวครับสดมากนะมีไปชนะคะแนนโฟกัสแอสสันป่าตองที่เวทีมวยราชดำเนินชกท่อน้ำไทย134 ปอนด์เป็นการชนะขาดลอยจากนั้นไปเอาชนะคะแนนยอด ET ปตท.ทองทวีที่จังหวัดหนองคายชก136 ปอนด์ล่าสุดได้ชกชิงแชมป์พายทีวีครับสรุปว่าเอาชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีชก135 ปอนด์ไปกระชากแชมป์เขาถึงในบ้านเลยนะครับสดจริงครับสดจริงครับชนะ3ไฟต์รวดเลยครับฟอร์มสวยๆเลยครับน้องบิวร่างกายดีมากและเป็นลูกรักซ้อเอเลยและทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นสมิงเดชบังมัดคลองตันหรือนออนุวัฒน์ยิมหรือออัจฉริยะเดิมครับอายุ24 ปีมีส่วนสูง175 เซนน้ำหนักปล่อยๆประมาณ68 กิโลชกมวยมาเป็นหลักร้อยไฟเป็นนักชกจากอุดรธานีไฟนี้ครับย้ายมาซ้อมอยู่ที่อุบลครับอยู่ที่ค่ายพี่หนึ่งชัยวัฒน์แล้วครับและก็ใช้สีเสื้อบังมัดคลองตันพร้อมมีทีมงานคนจัดอย่างคุณเอกปัตตานีและก็ทนายอัจฉริยะอัดฉีดค้ำหน้าเสือดันตัวเงินสู้ให้ต้องบอกว่าหน้าเสือนี่ไฟนี้แข็งโป๊กเลยครับสมิงเดชเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือตั้งรับได้บูได้อาวุธแรงมากครับเตะซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายที่เด็ดของเขาคือฟันศอกซ้ายครับฟันได้คมแรงอันตรายอาวุธครบเครื่องเก๋าเกมและฉลาดมากๆแต่ข้อเสียของสมิงเดชคือหลังๆมาครับเขาไปชกอยู่ในรูปแบบมวยไทย3ยกในศึก RWS มาซะเยอะเลยครับเป็นห่วงเรื่องการยืนระยะไปปลายครับและร่างกายของเขาเนี่ยเป็นรองด้วยครับวันนี้ถูกบีบน้ำหนักลงมาอีก2ปอนด์ด้วยครับสมิงเดชร่างกายกับแรงปลายนี่เป็นรองคู่ชกค่อนข้างเยอะเลยครับผลงาน3ครั้งหลังสุดที่สมิงเดชชกไว้ครับในรายการ RWS ชก3ยกทั้งหมดที่เวทีมวยราชดำเนินครับมีไปพลาดโดนนับนะแต่ว่ากลับมาเอาชนะน็อกเจ้าฮวนเดวิดในเวท142ปอนด์ครับนักชกฝรั่งจากนั้นก็มาพลิกแพ้คะแนนให้กับฟุกน้อยสจ.เป๊กอุทัยครับ140ปอนด์วันนั้นแพ้ฟุกน้อยขาดเลยไม่มีแรงล่าสุดก็ยังไปพลิกแพ้คะแนนให้กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เวท138ปอนด์แพ้ขาดลอยไว้อีกครับ3ครั้งหลังนี่ชนะ1แพ้2ครั้งครับฟอร์มไม่ค่อยดีแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยการผ่านมวยนี่ดีมากครับแล้วก็พูดว่าเขาเป็นยอดมวยได้แล้วนะเพราะเขาเคยเป็นระดับแชมป์ราชดำเนินแชมป์สมาคมโลกแชมป์ 2 for You และแชมป์อีกหลายๆเส้นเลยเพียงแค่ว่าหลังๆมานี่ฟอร์มเขาไม่ดีร่างกายเขาไม่ค่อยดีครับวันนี้เปลี่ยนมาใช้สีเสื้อบังมัดคลองตันอยู่กับพี่หนึ่งครับเอามาปั้นใหม่ และก็กลับมาชกในรูปแบบ 5 ยก ได้ขึ้นคู่เอกช่อง7สีเลยครับอยากแจ้งเกิดมากๆครับสมิงเดชมวยคู่นี้ครับต้องบอกว่าประกบให้สดวัดกับเก๋าอีกคู่ทรงมวยสไตล์การชกคล้ายๆกันครับจังหวะฝีมือดีเหมือนกันทั้งคู่และใช้ศอกได้คมเหมือนกันทั้งคู่ต่างกันแค่ว่าทางขวากับทางซ้ายครับเมื่อเปรียบเทียบให้เห็นเขาได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดๆอีกรอบหนึ่งน้องบิวเป็นรุ่นน้อง4 ปีจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกสูงลอยกว่าราวๆ3 เซนได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายเนี่ยดีกว่าเยอะครับฟอร์มการชกสดกว่ามากและก็ชกมวยไทย5 ยกประจำครับการยืนระยะปลายๆยืนระยะ5 ยกเนี่ยได้เปรียบแน่นอนครับน้องบิวส่วนทางด้านของสมิงเดชเป็นรุ่นพี่จะได้เปรียบในเรื่องของชื่อมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีกว่าเยอะมากในลูกเก๋าเกมน้ำหนักตัวน้ำหนักปล่อยเนี่ยดีกว่าหนักกว่าชกเวทใหญ่กว่าได้แรงปะทะอาวุธต้นๆสมิงเดชได้ลุ้นก่อนครับตลาดทรัพย์มาแรกตั้งน้ำเงินสมิงเดชต่อ19หรือเสมอถือว่าเบียดมากแต่คู่นี้ครับโดยส่วนตัวโจ๊กชอบไปที่มวยรองอีกครับมุมแดงน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับผมชอบของสดผมชอบร่างกายอ่ะสมิงเดชกระดูกดีชื่อมวยดีจริงผมเข้าใจครับแต่สภาพร่างกายไม่ดีครับและหลังๆมาเนี่ยไปชกแต่มวย3ยกมาล้วนๆยังไงแรงปลายก็เป็นรองครับและถูกบีบน้ำหนักมาอีก2 ปอนด์นะไฟเนี้ยผมมองว่าสมิงเดชมีโอกาสยุบหรือแผ่วปลายได้สูงมากน้องบิวได้เปรียบหลายอย่างเลยครับชก5ยกตลอดเพิ่งชนะโฟกัสชนะยอดอีทีชนะสมรักน้อยมาเด็กกำลังมั่นใจมากๆครับร่างกายอยู่ในช่วงที่พีคเลยครับมันอยู่ที่ช่วงต้นเกมแล้วครับว่าจะพลาดไปโดนหมัดโดนศอกของสมิงเดชหล่นล่วงหรือแตกก่อนหรือเปล่าถ้าน้องบิวไม่พลาดก่อนต้นๆครับเบียดเสียดสีกันไปแล้วปลายๆครับผมมองว่าน้องบิวดูดีกว่าครับด้วยสภาพร่างกายและความใหญ่นะชอบมุมแดงครับน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับคาดว่าจะเอาชนะแจ้งเกิดที่ช่อง7สีและชนะติดต่อกันได้4ครั้งรวดครับต้นๆไม่ต้องรีบก็ได้ครับรอดูไปก่อนสัก2ยกผ่านครับถ้ายืนได้ไม่พลาดไม่หล่นนะน้องบิวยาวๆครับจัดไปครับจัดไปก็ทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้คู่หนึ่งชอบมุมแดงครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยคู่2ชอบมุมแดงครับไทยสจเปียกอุทัยคู่รองชอบน้ำเงินครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยยิมและคู่เอกนำรายการชอบไปที่มุมแดงน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับฟังแล้วชอบเหมือนก็จัดตามมาได้ครับฟังแล้วขัดใจก็สวนเอาได้เลยครับวันนี้ผมค่อนข้างเอียงไปทางมวยรองหน่อยนะครับก็อยู่ตัวถูกอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างด้วยนะครับหมัดมวยเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะและสำหรับแฟนมวยคอมวยไทยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่ม VIP ของเราครับมีภาคราคาภาคมวยหวยฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่ เสียงคมชัด ราคาไวราคาจริง ข้อมูลสืบลึกสืบตรง รู้ระบบหายใจนักมวย รู้บรรยากาศ รู้ขาใหญ่ แถมยังมีลายราคาพิมพ์สดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับ พร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนัก ข้อมูลประวัตินักมวย ฟอร์มการชก เลทล่วงหน้า เลทก่อนชก พร้อมมีทัศนะแนวทางมวยเด็ดติดดาว ให้ทุกศึกทุกสายอีกครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และมีที่ติดปลายนวมดีๆ กดมวยเดียว มวยชุด ราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศกันตลอดด้วยครับ มันคงปลอดภัยแน่นอนครับ ครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้ม ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือง่ายๆครับ จะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิป ใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับ รับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัด หวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ ท้ายนี้ครับ หากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไป อาจจะขาดตกบกพร่อง หรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับ หรืออาจจะไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เซียนมวยประเทศไทยท่านใดครับโจ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นครับเป็นการคาดเดาล่วงหน้าเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆหมั่นๆทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่รายการหน้าวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ